สวัสดีครับ วันนี้มากับรายการรีวิวทีวีของ Aconatic นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นคิวของทีวี Aconatic รุ่น 55RS543AN นะครับ ซึ่งในซีรีส์ตัว 55RS543 ตัวนี้จะมีทีวี 55 นิ้วกับ 65 นิ้ว ก็มาเริ่มกันเลยครับ โดยเริ่มต้นกันที่ดีไซน์เบื้องต้นของตัวทีวีนะครับ ก็ตัวนี้จะมาใน Luxury Design ด้วย ขอบแบบ slim แล้วก็ตัวขาตั้งที่เป็นเมทัล สีดำด้านครับ วางแข็งแรงได้กับทุกสภาพพื้นผิวที่เป็นพื้นเรียบแน่นอนฮะ มาพร้อมกับตัว HDMI 2.0 3 พอร์ต แล้วก็ตัว USB 2.0
2 ช่องครับ
โดยความพิเศษของตัว HDMI ตัวนี้คือตัวช่อง HDMI ช่องที่ 2 จะสามารถต่อ ARC ได้ แล้วก็ HDMI ทุกช่องจะสามารถต่อ CEC ได้ครับผม โดยทีวีตัวนี้จะรองรับการต่อ Wi-Fi ที่ 2.4G แต่จะยังไม่รองรับตัวการต่อ Wi-Fi ที่ 5G นะฮะ ซึ่งจะมีอัปเดตในอนาคตครับผม แล้วก็สำหรับตัวรีโมทของซีรีส์ตัว RS543 นี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับรีโมท 2 ตัว ก็คือจะเป็นรีโมทตัวธรรมดา 1 ตัว แล้วก็รีโมทสำหรับรองรับตัวGoogle Assistant 1 ตัว ก็ในการเชื่อมต่อ Google Assistant ครั้งแรก ให้เรากดปุ่มตัว Google Assistant ข้างล่างที่เป็นสำหรับ Voice Control กด 1 ครั้ง ทีวีจะบอกวิธีการเชื่อมต่อให้กับเรา โดยการกดปุ่มโอเคกับ Home พร้อมกัน แล้วก็กดปุ่มโอเคกับ Home พร้อมกันจนกว่ามันจะขึ้นคำว่าจับคู่ตรงนี้ ถ้าขึ้นคำว่าสำเร็จอย่างนี้คือสามารถเชื่อมต่อ Voice Control กับตัวทีวีได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูสักตัวอย่างของตัวอย่างนะครับ อุณหภูมิวันนี้
สำหรับวันนี้ในนนทบุรี อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส และต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสค่ะ
โดยตรงอุณหภูมิที่ตัว Google Assistant ตรงนี้จะบอกก็คือจะเชื่อมต่อกับตัว Gmail ที่เราลงทะเบียนลงชื่อไว้ตอนเริ่มต้นนะฮะ ลองอีกหนึ่งตัวอย่าง เส้นทางไปเดอะมอลล์งามวงวาน
คุณสามารถเดินทางด้วยรถยนต์ไปถึงเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานภายใน 35 นาทีจากตำแหน่งของคุณเมื่อการจราจรปานกลางโปรดใช้เส้นทางต่อไปนี้
ครับ โดยตัว Google Assistant ตรงนี้จะสามารถใช้ในการค้นหาเพลงได้ด้วย เพราะสำหรับตัวแอปพลิเคชัน YouTube ในเครื่องซีรีส์ RS543 ตัวนี้จะไม่สามารถพิมพ์ไทยได้ แต่สามารถพูดไทยกับเครื่องได้เลย เพราะฉะนั้นตรงฟังก์ชัน Google Assistant ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ในการใช้ค้นหาเพลงใน YouTube ด้วย ทีนี้เดี๋ยวมาลองใช้ฟังก์ชันการค้นหาเพลงใน YouTube กับตัว Google Assistant ดูนะครับ ค้นหาเพลง Post Malone ครับเมื่อเราสั่งคำสั่งค้นหาไปมันก็จะขึ้นเพลงของศิลปินที่เราค้นหาขึ้นมาให้นะฮะความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัวซีรีส์ Android TV ของเราก็คือจะมีตัว built-in เป็นของ Chromecast นะครับ ก็ตัว built-in Chromecast นี่ก็คือการโยนสื่อตัวมัลติมีเดียจากโทรศัพท์ของเราขึ้นไปที่ทีวี จริงๆไม่จำเป็นต้องต่อ Wi-Fi วงเดียวกันแต่คือในตัวโทรศัพท์ก็ต้องต่อ Wi-Fi เหมือนกันและในตัวทีวีก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเช่นกันครับ ก็เดี๋ยวจะ สาธิตให้ดูนะครับ ถ้าอย่างเป็นตัว YouTube ตัวแอปที่รองรับกับตัว Chromecast เนี่ยจะต้องมีไอคอนตัวนี้ เราแตะไปที่ไอคอนตัวนี้เราเลือกตัวชื่อทีวีที่เราต้องการ ซึ่งถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็คือสามารถเริ่มใช้งานได้เลย ครับพอเราเลือกสื่อในโทรศัพท์เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากด play โอเคตัวสื่อที่เราเลือกในโทรศัพท์ไปเมื่อกี้ก็จะไปขึ้นที่ทีวีแทนครับเราก็สามารถออกไปแล้วก็ทำอย่างอื่นในโทรศัพท์ต่อได้เลยมาดูกันที่หน้า Home นะครับสำหรับแอปที่น่าสนใจ ที่ลงมาพร้อมกับตัวซีรีส์543ตั้งแต่ซื้อเครื่องเลยก็จะมีตัว YouTube YouTube Kids iFlix แล้วก็ Prime Video นะฮะใช้สำหรับการดูวิดีโอสตรีมมิ่งทั่วไป แล้วก็ในตัวเครื่องก็จะมีแอปอื่นที่ อาจจะเป็นที่นิยมในประเทศไทยครับอย่างเช่น Hooks หรือตัว M Channel ตัว Facebook แล้วก็ตัว TED อะไรพวกนี้ก็จะมีพงลงมาให้เหมือนกันก็ฝากทีวีรุ่นนี้ไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ